ผ่านการหดสงเถราภิเษกแล้วถือว่าเป็นผู้ที่
งานหดงานหดอาจารย์ไซเดอร์เทราพิเศษมื้อนี้
ศักดิ์สิทธิ์ตามที่ท่านพระอาจารย์คำพูเพิ่นได้ เทศนาแล้วว่าการหดสงเถราภิเษกถือว่าเป็น
งานเทราพิเศษพระอาจารย์ไซหรือว่างานหดสงฆ์
เป็นเรื่องเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะเอาอภิเษกเนาะอภิเษกแปลว่าเฮาได้ยกย่องสรรเสริญเพิ่นขึ้นเนาะยกย่องสรรเสริญคุณงามความดีที่เพิ่นได้มีต่อวัดว่าอาหามวัดของวัดเฮาเนาะเพิ่นก็ได้
บางคำไม่ใช่วะ
เพิ่นก็ได้คุณญาติโยมก็ได้ยกย่องย่อยกย่องสรรเสริญโดยมีครูบาอาจารย์มาร่วม
เออนั่งรถนั่งเรียนเลย
โดยเฉพาะท่านพระอาจารย์คำภูมิลายมจึงเป็นเลขาองค์การคณะสงฆ์ลาวอเมริกันเนาะที่ว่า เป็นผู้ที่มีบทบาทรับผิดชอบในหน้าที่ ของคณะสงฆ์เนาะที่ว่าเป็นพระที่มีบทบาทสูงเนาะเพราะฉะนั้นวัดเฮาก็ถือว่าโชคดีที่ได้เพิ่นมา
เอาเอาไปเลยครับ
ร่วมหดสงฆ์เถราภิเษกเพื่อเป็นสักขีพยานให้ท่าน ในการหดสงฆ์พระอาจารย์สุริไซวงศ์บัณฑิตเนาะเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากจะ อยากจะมีเงินถงเงินถงคำที่ คำที่คูณเนาะก็เจริญพรว่างไว้ใกล้ๆผู้ใดมีกระเป๋าบางๆก็ว่างไว้ข้างหน้าเพิ่นเหยียบผ่านแล้วมันสิตึงขึ้น <laughs>
โอ้
ต่อไปนี่ผู้ใดเอากระเป๋าให้ครูบาอาจารย์ได้เหยียบได้ย่างผ่านเพื่อว่าจะเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภเด้อต่อไปนี่เด้อจะเป็นโชคมีลาภ <laughs> จะมีโชคมีลาภเงินคำบ่ขาดถงเนาะเงินคำบ่ขาดถง
หมดหมดแบตเลยจ้ะเลย แบตหมดเลย
ไพ่ไว้รถ
หมดเลย
เออไพ่ไว้เดี๋ยวสิยัง
โอเค
เอาต่อไปกับทางครูบาอาจารย์ก็จะได้ ย่างบิณฑบาตเนาะ
อ้าวมันคือเหนียวไม่ใช่วะ
ครูบาอาจารย์มี ปะ หนึ่งสองสามครูบาอาจารย์เท่ากับมีแปดองค์เนาะแปดผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากจะใส่บาตรกับกอนทยานเพิ่นเนาะองค์ละดอนหรือว่า ผู้ใดที่ อยากเอากระเป๋ามาให้เพิ่นเหยียบยางผ่านกับ
เหนียว เหนียว
กับไป
ไม่ใช่ว่าข้าวเหนียวนะ
เนาะ หนึ่งสองสาม
คือบ่เห็นว่าข้าวเหนียวไม่ใช่บ่เห็นนะ บ่เห็นนะมันอยู่ทางไหน โอ้เพิ่นหด โอ้เพิ่นหดอาจารย์พี่สมพ่อบ่เห็นเนี่ย เพิ่นน่ะ โทษเดิมไปไปทาง <laughs> Good boy, good boy. ทุแม่พ้นเลยทุขึ้นแม่เลยทุทุ Yeah. Yeah. ไปไปนั่งน้ำมันมีพุ่นไปเนี่ยไปนั่งน้ำมันมีพุ่นหดอีกก็ได้หดอีกบ่เนี่ยหดอีกเหรอหดอีกเอาไปใส่อีก
พญานาค
เบิ่งให้พ่อมาพ่อไอ้เด็ดดิเออไปเอาจับเลยจับดีๆนะ
That's crazy. I put my money I sit, I sit, I sit, I sit. Here, hold it, hold it. Oh, hold it up. <laughs> Can I take a picture of you boys? Stand right here. Can you guys stand together? Stand together. Hey, can I take a picture of you? Turn around, turn around. Turn around, boys. Here.
ทาง
I need to do something.
เนาะ
Right, the boys.
อีกน้อยหนึ่งอาจารย์ก็จะ
Daddy! Daddy!
มาผ่านแล้วก็จะได้ย่างออกมา
Hi,
ได้แล้วบ่ลูก
Wait.
ถือว่าเป็นการขอขอบารมีครูบาอาจารย์เนาะที่ผ่านการสำเร็จผ่านน้ำพดน้ำสงเรียบร้อยแล้วเนาะถือว่าเป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะถือว่ามียศเพิ่มขึ้นเนาะ
เอา เอาตัวเอาเอาคนละจอกได้แล้ว หามานี่มานี่มาดังน้ำมามีมามีพวก
ยศเกินสี่แล้วตาม
มาดังมามีเอาเอารูปใส่หัวรูปใส่หัวนี่จับเตะโนโน
ประเพณีบ้านเฮาเพิ่นว่า
บ่หยุดรูปใส่หัว
เพิ่นว่าญาทานเนาะเพิ่นว่าญาทานแต่ว่า
เอามันให้ลักกี้ลักกี้ให้เอาจับจับ
ใส่เพิ่น ยังอายุยังน้อยอยู่เขาจะเอิ้นญาทานญาคู่หรือว่าเอิ้นพ่อคู่ก็ได้เนาะ
โน่ เอามือจุ่มใส่เอามือพุดอีแน่ แฮนพุดอีแน่ชุบหัวมันนี่ลูบหัว
พ่อคู่ก็ได้
เนี่ยลูบหัวเอ
คือตามที่ครูบาอาจารย์
อไปไปนั่งน้ำมันมีก่อนมันนี่ไปไมโครโลแกน
ได้ เทศนาไว้ก่อนแล้วว่าการพดเทียนหนึ่งเนาะ
come on no no final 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 time go there
เป็นสมเด็จ
last time last one
สองเป็นยาซ่า
ไปไปนั่งพุ่นอาจารย์สิไปนั่งไหม
สามเป็นยาคู่
เออพุดพุดมานี่ใส่อาจารย์ไป
ถึงที่หาไปจะมีขั้นตามลำดับ
เอิ้นเอิ้นไมโครโลแกนมานั่งน้ำมี
ที่ทางครูบาอาจารย์ที่เพิ่นได้วางไว้เป็นประเพณีเป็นแบบอย่างที่ต้องยกย่องสรรเสริญครูบาอาจารย์ที่มีความที่มีบุญคุณต่อวัดวาอารามเนาะที่ออกตนญาติโยมเห็นถึงความสำคัญในการเสียสละของเพิ่นเนาะก็จะได้ยกย่องสรรเสริญเพิ่นโดยการหดสงฆ์เถราภิเษกเนาะหดสงฆ์เถราภิเษกเถราภิเษกแปลว่าอภิเษกเนาะอภิเษกเคยได้ยินเคยได้ยินคำว่า ราชาภิเษก อันเดียวกันลักษณะเดียวกันเนาะคำว่าราชาภิเษกหมายถึงว่าแต่งตั้งยกย่องสรรเสริญขึ้นเอาผู้ใดผู้หนึ่งขึ้นเป็นพระราชาหรือว่าเป็นพญาอันนี้คือการเถระภิเษกก็หมายถึงว่าได้ยกย่องพระองค์ใดองค์หนึ่งที่เพิ่นมี ผลงาน
เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์
ที่เพิ่นมีผลงานได้
เอามาให้เลยเด้อเอา
ได้ขึ้น
แตะใส่หัวแตะใส่หัวเอาเจ้าถือเอาไปปันกันปันกันแตะใส่หัว
พระเถระหรือว่าเป็นผู้ที่แก่พรรษาเป็นผู้ที่มี
ใส่หัวเออ
คุณูปการต่อพระศาสนาเนาะเฮาก็ได้ผู้ใดที่ผ่านการ ได้ร่วมทำบุญในการเถระภิเษกครูบาอาจารย์เนาะยกย่องครูบาอาจารย์เนาะก็เป็นการทำบุญที่ว่ายกย่องชื่อเสียงเกียรติคุณของครูบาอาจารย์
เอาเดี๋ยว ไมโครโลกัน ไมโครโลกัน come on
บุญอานิสงส์เนาะบุญอานิสงส์ก็สิได้ผู้ใดที่ว่าเป็น
มามี่ไปนั่งอยู่มามี่
พนักงานอยู่ในบทในปัจจุบันนี้มีตำแหน่งต่ำเนาะ ผู้ใดที่เป็นพนักงานอยู่มีตำแหน่งที่ต่ำถ้าผู้ใดได้มาร่วมทำบุญกุศลครูบาอาจารย์แล้ว ต่อไปก็สิเป็นผู้ที่มี ยศถาบรรดาศักดิ์สูงขึ้นได้เลื่อนขั้นขึ้นอีกนำครูบาอาจารย์ อันนี้คือทั้ง พ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่เพิ่นได้ว่าเพิ่นได้ว่าไว้เพราะฉะนั้นเพิ่นได้ให้ความสำคัญในการหดสงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะในการยกย่องครูบาอาจารย์
กระเป๋าแต่มีแต่เครดิตให้อาจารย์เหยียบให้ลังเถอะ
เพื่อที่จะ ได้ร่วมบุญได้เป็นส่วนหนึ่งในการยกย่องเนาะ
เออ เออ เออ
การยกย่องครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็คือการ ได้ซอยเหลือได้คำคำสู้อยู่หนุนพระพุทธศาสนาเนาะเพราะว่า
กลับขึ้นบ่เอากลับขึ้นบ่
ครูบาอาจารย์หรือว่าพระภิกขุก็เป็นส่วนหนึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทสี่ของ
เอาให้อาจารย์เหยียบให้เนี่ย อาจารย์ เอา เอาใหญ่ยังเลยนั่งน้ำกันเลยพอดี
พุทธบริษัทก็คือมี
ฮะ
ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเพราะฉะนั้น
ไปนั่งน้ำมูเลย
พระสงฆ์ถือว่าเป็นเสาหลักอีกเสาหนึ่งเนาะหรือว่าเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยเนาะครูบาอาจารย์ทุกทุกองค์ถือว่าเป็นพระพระสงฆ์หรือว่าเป็นพระสมมุติสงฆ์ที่เป็น ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณให้เฮาทั้งหลายผู้เป็นชาวพุทธเนาะที่ว่าเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง
เอาฝากในกระเป๋านี่ ฝากให้เพิ่นความให้เลย
หรือว่าเป็น อุบาสกบริษัทหรือว่าเป็นอุบาสิกาบริษัทเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องซอยกันค้ำสู้อยู่นึน ครูบาอาจารย์หรือว่าโอ้สาธุโดยบุญกุศลที่ข้าน้อยได้มาร่วมทำบุญ ในการหดสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี้ขอให้ข้าน้อยนี้ มียศมีชื่อเสียง ในทุกๆภพทุกๆชาติเนาะอธิษฐานเอาทำบุญมันขึ้นอยู่กับการอธิษฐานของเฮาเนาะเพิ่นว่า ทำบุญบ่อธิษฐานตั้งเฮาสิเอาหยังเป็นที่พึ่งเพิ่นว่าเพราะฉะนั้น ต้องทำเวลาทำบุญต้องมีการอธิษฐานเพิ่นว่าเพราะว่า บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของเฮาใน ในโลกนี้และโลกหน้าได้เนาะเพราะฉะนั้น สาธุสาธุโศกมันโศกมัน โศกมันโศกมันร่ำรวย อ่า ถ้าผู้ใดมีเงินมีคำในกระเป๋าเนาะมันสิเพิ่มเท่าทวีคูณเนาะอ่า อ่า สาธุอาโศกลาบลำด้วยทุกผู้ทุกคนเด้ออ่า คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยสุจริตธรรม ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นจงสำเร็จสมประสงค์ ในที่ทุกสถานในการชงมาเทินเนาะ เกิดไอ้สัตว์ใดคำว่าคำว่าความทุกข์ยากเข็ญใจให้ทรัพย์อัปปัญญาจะได้เกิดมีแก่ออกตนญาติโยมทุกผู้สุคนเนาะ เรียกว่าให้เป็นผู้ที่มี ยศศักดิ์บริวารมี มียศศักดิ์บริวารมี สาธุสาธุสาธุ สาธุอ่า อ่าอ่า อ่าผู้ที่ผู้ที่ มี สุขภาพ สุขภาพบ่ดีก็ให้ช่วงให้เศร้าสู้คู่สู้คนเนาะอ่า อ่า ให้โชคให้มันสู่คู่สู่คนสาธุ เอา
ขึ้นแห้งอาจารย์ขึ้นแห้ง อาจารย์เขาพูดขึ้นมันเต็งๆแรงๆวะ
สาธุสาธุสาธุอ่ะ สาธุ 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 พระอาจารย์ พระอาจารย์ พระอาจารย์คำพูดเนี่ยพ่อพระอาจารย์คำพูดถ้าผู้ใดให้เพิ่นเหยียบแอวให้นี่ถือว่า เศร้าแล้วเด้
เอาให้เพิ่นเหยียบหัวให้เนี้ยสมองสิดี <laughs> เอาเหยียบเหยียบหัวแล้วเนี่ยเพิ่นเหยียบหัวให้สมองสิดี
สาธุ อ่า มันสองมัน
อืม
สองมันสองมัน
เออใส่แล้วนะ เออ ข้าวเหนียวเอาเพิ่น ข้าวเหนียวให้ให้เพิ่นเหยียบหัวเด้อลูกลูกสิสมองดีเด้อ
ว้าวตัวลูกเกินปานนั้น
เอา อันนี้แหละ
แม่น
เอาเพิ่นเหยียบหัวเด้อลูกเหยียบหัวเออให้เหยียบให้อาจารย์เหยียบหัวให้ เออเดี๋ยวจะไปเออ เออเออ
โอ้ย
เอาลูกใส่เงินใส่เงินใส่เงินใส่มานี่อาจารย์ไหม อาจารย์เหยียบอาจารย์ใส่เหยียบหัวให้เขาเนี้ยเนี่ยเหยียบหัวให้เขาเนี้ยเนี่ยนี่ เนี่ยนี่ นี่
เหยียบให้ได้เด้อกระเป๋านี่เด้อสิได้ร่ำรวย
นี่อาจารย์น้อยเหยียบหัวให้โอเค อาจารย์น้อยเหยียบหัวให้สมองดีโอเค นี่
ให้เตะกระเป๋าเขาลงมา
โอ้ตัวนั้นให้เหยียบแขน
อ้าวจบพิธีบัดนี้เนาะ